สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับ วันนี้ทางร้านราชาหัตถกรรมล้านนา ตั้งอยู่ตำบลหนองตอง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เรามี ธรรมาสน์ขาซีกนะครับ หรือธรรมาสน์ลายไทยเป็นธรรมาสน์ ล้านนานะครับ สีขาวตัดด้วยสีทองนะครับ ขาก็จะเป็นซีกสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่คือความสวยงามของสีขาวตัดทองนะครับ ขนาดความกว้างของ ธรรมาสน์ตัวนี้นะครับหนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตรนะครับ ก็คือหนึ่งร้อยซมคูณหนึ่งร้อยซมนะครับ จากพื้นนะครับ จากขาเห็นไหมครับ ขาก็สวยงามเลยทีเดียว แกะ สวยงามเลยนะครับ ขาตั้งแต่พื้นนะครับ จนถึงที่นั่งนะครับ ประมาณสี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ อ่า ส่วน รายละเอียดต่างๆนะครับ อันนี้เป็นแกะลงไปเลยนะครับ เป็นไม้ผสมนะครับ ก็คือไม้เบญจพรรณ ปูด้วยไม้อัดหนาเฟอร์นิเจอร์นะครับ ราคาสีขาวอยู่ที่ตัวละ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ สีขาวตัวละ เก้าพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าเป็นสีอื่นๆนะครับ อย่างเช่นสีแดงสด สีเปลือกมังคุดต่างๆเนี่ย ก็จะอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สีขาวจะแพงกว่า เพราะว่าใช้สีเนี่ยหลายต่อหลายครั้งเลยทีเดียวนะครับ อ่า นี่คือส่วนหนึ่งของธรรมาสน์ทางร้านราชาหัตถกรรมล้านนา ยังมีธรรมาสน์อาสนะฉัตรสัปทนอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ให้คุณได้เลือกซื้อกัน สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ แอด ไอ ดี ไลน์ มาที่ ศูนย์ หก สี่ สี่ เก้า เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก สี่ สี่ เก้า เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง สี่ นะครับ หรือ ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า สอง ห้า ห้า หก สาม ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า สอง ห้า ห้า หก สาม นะครับ ร้านราชาหัตถกรรมล้านนาของเรานะครับ อยู่ติดกับร้านอาหารเจ หมิงซ่านอาหารเจนะครับ อยู่ในที่เดียวกันนะครับ แล้วก็อยู่ตรงบริเวณตลาดสดประสงค์ฟาร์มนะครับ เห็นไหมครับ ตลาดสดประสงค์ฟาร์ม พิมพ์ใน Google นะครับ ก็จะขึ้นแล้วนะครับว่าตลาดสดประสงค์ฟาร์ม อยู่ตำบลหนองตอง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ติดกับร้านหมิงซ่านอาหารเจนะครับ นี่นะครับ อยู่ในที่เดียวกันนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ โอกาสต่อไปเราจะมีสินค้าอะไรมานำเสนอนั้น ลูกค้าก็สามารถติดตามแล้วก็ เขาเรียกว่าเยี่ยมชมภาพนะครับ หรือดูรายละเอียดได้ใน Facebook ในเครือของร้านราชาหัตถกรรมล้านนาของเราเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ขอบคุณครับ